สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศ และก็สัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริง ที่หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ว่าผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกยังไงกับการเข้าใช้หอสมุด ชื่นชอบเพราะอะไร ต่างจากที่อื่นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆ และเส้นทางการเดินทางไปยังหอสมุดที่เราเก็บภาพมาให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนค่ะ หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร เป็นห้องสมุดสาธารณะ ภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บนสี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกลาง แขวงบวรนิเวศ เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร เดิมทีอาคารของหอสมุดเมืองกรุงเทพ เป็นอาคารเก่าแก่ที่สร้างตั้งแต่ราวปีพ.ศ. 2482 ถึง 2491 โครงการสร้างห้องสมุดสาธารณะของเมือง เป็นหนึ่งในนโยบายที่เกิดขึ้นจากการที่ยูเนสโกได้คัดเลือกให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหนังสือโลก เมื่อปีพ.ศ. 2556 กรุงเทพมหานครได้เช่าอาคารนี้จากอาคารเก่าของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และดำเนินการบูรณะใหม่ โดยคงรูปแบบเดิมของอาคาร และตกแต่งภายในให้มีความเข้ากับบรรยากาศอย่างลงตัว และลำดับต่อไปเราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงกันค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะมาขอสัมภาษณ์ทำรายงาน102นะคะ อันนี้น้องชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะ
เซนค่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ย อยู่บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ
อยู่แถวนี้ค่ะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะ
แล้วปกติเดินทางมาใช้สถานที่ยังไงคะ
นั่งวินมาค่ะ
รถเมล์ค่ะ มาถึงเลย
แล้วปกติแบบว่ามาใช้บริการในรูปแบบไหนคะแบบว่ายืมหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือ
มานั่งอ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือเหมือนกัน
แล้วก็ทำไมถึงเลือกหอสมุดกรุงเทพคะ ที่แบบว่ามาที่เลือกมาใช้บริการที่นี่
ก็รู้สึกว่ามาง่ายแล้วก็นัดกับเพื่อนสะดวกดี
รู้สึกว่ามันไม่เสียค่าใช้จ่ายอะค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยเงียบด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกพี่มาจากมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มาอัดคลิปทำรายงาน น้องๆชื่ออะไรกันคะ
ผมชื่อเหม่งครับ
ชื่อโจเซฟครับ
ปกติบ้านน้องๆอยู่แถวนี้กันไหมคะ
ของผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ตรงตลิ่งชันนี่ครับ
อยู่บางแคครับ
แล้วปกติน้องๆเดินมา เอ้ยเดินทางมาที่นี่ยังไงคะ
ผมนั่งรถ79มา
ผมเหมือนเขาครับนั่ง79มา
อ๋อแล้วก็เวลาที่แบบว่ามาที่เนี่ยคือมาใช้บริการรูปแบบไหนคะแบบว่ามานั่งอ่านหนังสือหรือว่ามายืมหนังสือ
มานั่งอ่านหนังสือครับ
เหมือนกันครับนั่งอ่านหนังสือ
อ๋อแล้วหนังสือที่อ่านนี่คือเป็นประเภทไหนคะ
ก็เป็นพวกสอบTGAT TPAT นะครับ
ม.6 กันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทำไมถึงเลือกใช้บริการที่นี่คะ
มันสะดวกใกล้บ้านดีด้วยแล้วก็มันไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียค่าเข้าอะไรพวกนี้ครับ
ผมคิดว่าเดินทางมา ออกจาก อยากมาหาหนังสืออ่านครับแถวนี้น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าแถวบ้านผมไม่ค่อยมี
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บมาฝากทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงจบ หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ดีๆจากการดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ